สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ การประกอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ หนึ่งก็คือเคสนะครับสำหรับประกอบอุปกรณ์ hardware เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ Switching Power Supply สายไฟ AC Mainboard แล้วก็ ไขควงแฉกนะครับ Mainboard เราจะเห็นว่าเราทำการติดตั้ง CPU heatsink แล้วก็ CPU fan นะครับ พัดลม CPU เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการติดตั้งตำแหน่งของ CPU fan เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ RAM นะครับ RAM ก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกสามารถดูคลิปย้อนหลังในคลิปแรกๆได้นะครับ ว่าเรามีวิธีการติดตั้งอย่างไรนะครับ เมื่อเรา ทำการ ติดตั้ง CPU CPU fan แล้วก็ RAM เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะติดตั้งลงไปในบนเคสของ CPU นะครับ หรือเราจะเรียกส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า CPU นะครับ ก็คือเป็น Central Processing Unit ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้ว CPU จะอยู่ภายใต้ heatsink ตัวนี้นะครับ ในเคสนะครับ เราจะเห็นว่าที่เขาแถมมาก็คือมี น็อตต่างๆนะครับ ก็ให้แกะออกมานะครับ แล้วเราก็จะทำการติดตั้งลงไปนะครับ ภายในเคสก็จะมี สายสัญญาณต่างๆนะครับ มีพัดลม นะครับ พร้อมที่จะป้อนไฟเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ประกอบกันนะครับ ให้เราจับเคสนอนนะครับ นอนไว้แล้วก็ อาจจะหากระดาษนะครับ มารองนะครับ เพื่อไม่ให้เคสด้านข้างนะครับ มีรอย เมื่อเราแกะถุงออกมาแล้วจะพบว่ามีวัสดุที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น buzzer นะครับ ลำโพง นะครับ speaker นะครับ ก็คือเราจะไปติดตั้งบน mainboard นะครับ ก็คือเพื่อให้ได้ยินสัญญาณเสียงออกมานะครับ ทางลำโพง buzzer ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน็อต ที่แถมมานะครับ ถ้าเป็น อันนี้คือก็แถมมาในถุงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งนะครับ สังเกตขารองแผ่นปริ้นนะครับ จะเป็น ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการติดตั้งลงไปบนเคสนะครับ ถ้าดูภายในเคส เขาก็จะมีการติดตั้งไว้แล้วนะครับ เพื่อรองรับ mainboard นะครับ เพื่อป้องกันการช็อต ระหว่างขาอุปกรณ์ภายใต้แผ่นปริ้นของ mainboard นะครับ mainboard ก็คือด้านล่างก็จะเป็น ขาอุปกรณ์นะครับ เขาก็ทำการลองแผ่นปริ้นโดยการใช้ขาทองเหลืองนะครับลอง กันช็อตนะครับกับโครงนะครับตัวนี้เขาติดตั้งมาให้แล้ว4ตัวนะครับ ส่วนในถุงที่เขาแถมมาในเคสนะครับก็คือ ให้มา spare ไว้นะครับสำรองไว้อีก2ตัวนะครับเดี๋ยวเราลองจะนำ Mainboard มาเทียบดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับหันด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเคสก็จะมีรูออกนะครับให้เรา วาง Mainboard ไปตำแหน่งของขา รองปริ้นนะครับ โดยการหัน รูรองปริ้นให้ตรงกัน กับตำแหน่งของขานะครับ ตรงนี้นะครับ เอามาวางลงไป แล้วสังเกตขาตำแหน่งของรูรองปริ้นนะครับอันนี้คือมุมขวาบน ลองดูมุมซ้ายนะครับมุมซ้ายก็ ตรงกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่าง ตรงนี้ลองขยับดูนิดนึง จะพบว่าไม่ตรงนะครับตรงนี้ เราก็สามารถ ตรง ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ ตรง ตรงนี้ตรงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ตรง แสดงว่า4รู รองปริ้นนะครับ ก็ โอเคใช้ได้นะครับแต่ส่วนตรงนี้ถ้าเราต้องการจะเพิ่มเติมอีก2ตัวก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้าไป นะครับ ก็ใส่ลงไปบน เคสนะครับก็จะมีรูหมุน ขวานะครับตามเข็มนาฬิกา หมุนพอตึงนะครับ จุดหนึ่งก็ฝั่งซ้ายนะครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าให้แน่นก็ใช้ไข ครีมปักจิ้งจกนะครับ หมุนย้ำเข้าไปแต่ตอนนี้ก็พอตึงมือแล้วนะครับ เราทำการวาง Mainboard นะครับให้ตรงกับตำแหน่ง ตอนนี้ครบตรงแล้วนะครับขาทองเหลืองตรงเรียบร้อยแล้วทั้งหมด6จุดนะครับ ครบ ทุกด้านแล้วนะครับ มาดูด้านข้างนะครับตรงนี้ก็ เป็นลักษณะของ ทาง Input แล้วก็ Output ของ Mainboard นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ น็อตนะครับที่เขาให้มานะครับ สังเกตน็อตนะครับถ้าเป็น แบบนี้ครับ จะเป็นเหมือนมีแหวน นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้กับสำหรับ CD-ROM นะครับ หรือ Hard Disk นะครับ CD-ROM Hard Disk ก็คืออุปกรณ์ ที่เราจะทำการติดตั้งลงไปนะครับก็จะมีรูเฉพาะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้น็อตตัวใหญ่ ขันรูที่มีบนเคสนะครับ ขันได้นะครับ แต่ก็จะทำให้ ขาของ รูของ CD-ROM หรือ Hard Disk ก็จะ บานออกไปนะครับ ซึ่งไม่ตรง รูก็จะหลุดหลวมนะครับ เมื่อมีการถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับ ถ้างั้นแล้วให้เลือก ให้ถูกต้องโดยการใช้แบบนี้นะครับ ในการติดตั้ง CD-ROM หรือเป็น Hard Disk นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้น็อตตัวใหญ่ นะครับ น็อตตัวใหญ่ สำหรับติดตั้งลงเป็น Mainboard นะครับ หรือตัวไหนก็ได้นะครับที่อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ CD-ROM เขาก็จะมี spare ไว้ให้เยอะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น power supply นะครับ switching ก็ให้เราหันด้านข้างออกนะครับ ด้านหลังที่เป็นสวิตช์ เปิดปิดนะครับ สายไฟ AC พัดลมนะครับ เราก็ยกมาใส่เลยนะครับ หันด้าน label ออกมานะครับ label ก็คือคำอธิบายตัวนี้นะครับออกมา แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ก็จะมีตำแหน่งของรูยึดนะครับ ทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ก็ ใส่แล้วก็ใช้ไขควงแฉกขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ก็อันนี้ก็คือน็อตนะครับ ที่ให้มานะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ย้ำเข้าไป เพื่อให้แน่น ติดตั้งให้ครบทั้ง 4 ด้านแล้วนะครับ 4 รู ก็ทำการใช้ไขควงแฉกนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ทั้ง 4 ตัว ให้พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวจะหวานซะนะครับ แล้วก็มาดูน็อตที่เขาให้มานะครับ เมื่อแบ่งแยกชนิดของ น็อตนะครับ ตัวใหญ่แบบนี้มี 4 ตัว ครับตัวนี้มี 5 ตัว อันนี้ก็จะเป็น spare นะครับ spare หรือสำรองสำหรับ ติดตั้งให้กับ switching power supply นะครับ ดังนั้นแล้วกลุ่มนี้จะเหลือเยอะมากที่สุดนะครับ เราก็จะไปใช้ติด ยึดกับ CD-ROM หรือ hard disk นะครับ แล้วก็ mainboard นะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะครับเพื่อทำการยึดเข้าไปใน Mainboard ทั้งหมด 6 จุดนะครับ เราก็ใช้ไขควงแฉก ขันยึดแน่นนะครับ น็อตที่ให้มาสำหรับ 6 จุดนะครับบน Mainboard ตอนนี้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีฝั่งนี้2นะครับตรง1 2 3 4 5และ6ตัวนี้ครับแข็งแรงแน่นแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะใช้สายไฟเลี้ยงนะครับที่มาจาก switching power supply ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับก็คือจุดหนึ่งก็ไปเลี้ยง Mainboard จุดหนึ่งก็จะไป ที่เป็นเคสpower PWR นะครับ มาดูบน Mainboard ก็คือจุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสกรีนบอกนะครับ ATX Power นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น EPU นะครับ เราก็จะใช้ เส้นนี้นะครับสังเกตตัวนี้เขาก็จะมีตัวล็อกนะครับตัวล็อกฝั่งนี้ ถ้าบนแผง Mainboard นะครับเราก็จับดูตัวล็อก ก็จะมีเขี้ยวล็อกก็อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็ หัน ขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปในรู ก็กดที่เป็นเขี้ยวนะครับกดแล้วก็ยัดลงไปนะครับ ให้แน่นนะครับกดลงไปให้แน่น ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว1จุดนะครับ ดู ATX Power นะครับตรงนี้เขาก็จะ ตรงนี้ก็จะมีเลื่อนออกได้นะครับตรงนี้ครับ ถ้าเลื่อนออกมา ส่วนใหญ่ถ้าต่อกันไปแล้วจะไม่แน่นนะครับตรงนี้ครับสังเกต เขาก็จะเป็นล็อกเขี้ยวล็อกกันนะครับให้ ต่อเข้าไปให้แน่นนะครับถ้ามันหลวมแล้วก็จับเรียงให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกนะครับ ถ้าบน Mainboard ก็คือฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่ ให้เราบีบลงไปนะครับบีบเพื่อให้ ตัวเขี้ยวล็อก ง้างออกมาเพื่อ ล็อกให้แน่นนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปบน Mainboard ให้เราบีบก่อนนะครับด้านข้างแล้วก็กดลงไป กดซ้ายขวา ตอนนี้แน่นแล้วนะครับ ส่วน สายไฟเลี้ยงอย่างอื่น ตัวนี้เพื่อจะเลี้ยง CD-ROM Hard Disk นะครับ สาย SATA นะครับ ตัวนี้เราเอาไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ต่อ ตอนนี้คลิปนี้เราจะสาธิตประกอบ Mainboard Switching Power Supply นะครับ แล้วก็ Front Panel นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Front Panel ตัวนี้ก็จะเป็น USB นะครับ USB อันนี้เป็น Audio สัญญาณเสียง อันนี้เป็นสัญญาณ USB นะครับ ก็คือจะมีอยู่ที่หน้าเคสนะครับ หน้าเคสด้านหน้าก็จะมี USB นะครับ แล้วก็มี Audio สัญญาณเสียง แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ เขาก็จะใช้ ชุด ที่ให้มานะครับ แล้วก็มี front panel นะครับ ก็คือ ที่ให้มาก็คืออะไรครับ ด้านหน้าก็คือมีปุ่ม power นะครับ ภายใต้ปุ่มภายในปุ่มนี้ก็จะมีหลอด LED แสดงผลนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กันกับ F_Panel ที่ให้มานะครับ ก็คืออย่าง ตัวนี้ครับก็จะมี power LED ลบนะครับ ก็คือขั้วลบ ของปุ่ม power นะครับเพื่อแสดงผล power LED บวก HDD LED บวกลบนะครับ บวกก็คือสีแดง ลบก็คือสีขาว อันนี้ก็คือไฟแสดงผลของ hard disk นะครับ มี Reset Switch SW นะครับ ก็คือปุ่ม Reset ที่หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ Power SW ก็คือปุ่ม Switch Power หน้าเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Power SW นะครับ เราก็จะทำการติดตั้งลงไปในจุดของ Mainboard ก็คือจุดที่เป็น F panel ที่มี label ที่เขาเขียนสกรีนไว้นะครับ F panel นะครับ ก็คือสีเหลืองตัวนี้นะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับที่เราได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับการต่อ Front Panel หรือ F panel นะครับ ก็จะมี คู่ล่าง ก็จะเป็น HD LED คือไฟแสดงผลของ IDE ของ Hard Disk นะครับ อันนี้ก็คือคู่ของ Reset นะครับ ปุ่ม Reset ด้านบนก็เป็นคู่ของ Power Button หรือ Power Switch นะครับ Power LED นะครับ ก็ให้ตอบมาเป็นคู่ ตามรูปที่แสดงนะครับ เรามาดูคู่แรกก่อนนะครับ Reset Switch ถ้าดูในรูปก็คือคู่ล่างนะครับ คู่ล่างที่มุมขวานะครับ ก็คือคู่นี้ เรามาดูที่ Mainboard นะครับ Mainboard ก็คือคู่นี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เราจะใส่ด้านตัวหนังสือออกหรือตัวหนังสือเข้าก็ได้นะครับ แต่เพื่อให้ง่ายให้เราหันด้านออกนะครับ เพื่อ ให้เรา ง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ ก็เสียบลงไป แบบนี้ได้แล้วนะครับ Reset ก็คือ คู่ฝั่งขวามือสังเกตตรงนี้ก็จะไม่มีคู่นะครับ ขาเขาก็จะลอยไว้1ขา ถ้าดูในรูปก็คือตัวนี้นะครับ จะลอยไว้ไม่มีการใช้งานนะครับ คู่ด้านบนแถวบน เขาก็ไม่มีนะครับ คู่บนนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่มีฝั่งขวามือนะครับ ตัวนี้ก็เป็น F_Panel ของ Reset เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดู อันนี้ Power SW ก็ถ้ามาดูในรูปนะครับ ก็คือ Power Button นั่นเองนะครับ ก็คือคู่บน ที่ตรงข้ามกับ Reset นะครับ เราก็จะหันตัวอักษรออกนะครับ เป็นคู่บน ใส่เข้าไป ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง Power SW นะครับ ต่อไป ก็คือ คู่ล่างบนและล่างนะครับ เรามาดู คู่ล่างนะครับ คู่ล่างก็จะเป็น HD LED ก็คือ Hard Disk นะครับ เรามาดู F_Panel ที่เขาให้มา อันนี้เป็น Power LED นะครับ เป็นคู่บน อันนี้ก็จะเป็น HDD LED บวกลบนะครับ สังเกต บวกลบ ถ้าดูในรูปก็คือบวกจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็คือตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ในลาเบลก็จะเป็นบวกก็แดงนะครับ ลบก็ขาว แล้วก็ หัน สังเกต ตรงนี้ ตอนนี้เราหัน label ออกไปก่อนนะครับ เป็นคู่ล่างเราหัน label มาก่อน ถ้าเราต่อฮาร์ดดิสก์แล้วเวลาใช้งาน ไฟฮาร์ดดิสก์ที่หน้าเคสนะครับ ถ้าไม่มีการกระพริบนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เราใส่สลับ นะครับเราก็อาจจะกลับด้าน ให้สีขาวออกมาสีแดงเข้าไปนะครับ ก็เป็นการแสดงผลเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ LED นะครับ บวกลบนะครับ คู่นี้ ก็จะเป็น power LED บวกลบ ลบจะเป็นขาว บวกก็จะเป็นเขียวนะครับ ถ้าดูในรูปก็คือ power LED คู่นี้ บวกก็คืออยู่ทางซ้ายนะครับ ลบทางขวาทางนั้นแล้วเราก็มาดูที่เขาให้มาของ F_Panel ลบก็คือตัวนี้ สีขาวนะครับ ก็หันตัวหนังสือออกไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ในคลิปที่ผ่านแรกๆนะครับ ก็ที่ผมสาธิตไปก็คือเป็นการ ใช้ไขควง จิ้มเข้าไปที่ตำแหน่ง power ก็คือคู่นี้นะครับ power switch เพื่อให้ mainboard ติดนะครับ ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ต่อเข้ากับเคสนะครับ ตอนนี้ก็เป็น power LED บวกนะครับ ก็จะต่อคู่บนซ้ายบนนะครับ หัน label คำอธิบายออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้ง F_Panel เพียงเท่านี้นะครับ เราติดตั้ง Mainboard CPU RAM ATX Power นะครับ EPU นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยงจาก Switching Power Supply ตรงนี้ก็จะเป็น พัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะต่อพัดลม ด้านหน้าเขาไม่มีพัดลมมาให้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มพัดลมดูดเข้ามา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดูดออกไป เมื่อเราปิดเคสแล้ว ภายในจะเป็นอากาศปิดนะครับ ก็จะตลบอบอวลด้วยความร้อน ตัวนี้เขาก็จะดูดความร้อน จาก CPU มา ก็จะดูดออกมา แล้วตัวนี้ก็จะดูดออกไปนะครับ ตรงนี้ถ้ามีเราติดพัดลมเพิ่มนะครับ ก็จะดูดความเย็นเข้ามา ส่งผ่าน Mainboard ให้เย็นลงนะครับ อุปกรณ์ภายใน hardware ต่างๆ มีอุณหภูมิลดลง แล้วก็ดูดความร้อนออกไป ด้านนี้ก็จะดูดความร้อนออกไปนะครับ โดยจะส่งผ่านทางรูต่างๆนะครับ ดูดเข้าไป ตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงให้กับ พัดลมได้นะครับ ก็เราต่อ connector นะครับที่มาจาก switching power supply นะครับ ก็เสียบเข้าไป อันนี้เป็นตัวผู้อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ หรืออีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นตัวผู้ก็สามารถถ้ามี connector ฝั่งที่มาจาก switching power supply เป็นแบบตัวเมียก็สามารถต่อเข้าไปได้ในฝั่งนี้นะครับ แต่ switching power supply ที่ให้มาไม่มีนะครับ ก็เลยต้องต่อทางด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงของ CPU fan นะครับ ในการไม่ใช่ CPU fan นะครับ คือแฟนธรรมดาคือพัดลมนะครับ ดูด ความร้อนออกไป เดี๋ยวเราจะมาทดลองการเปิดสวิตช์ที่ปุ่ม power หน้าเครื่องนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานหรือไม่นะครับ เราจะทำการทดสอบนะครับ ก็จับเคสตั้งขึ้นนะครับ ภายในก็จัดเรียงสาย ไม่ให้ไปขัดกับ CPU fan นะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยงต่างๆ ก็ จัดให้เป็นระเบียบนะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะต่อ อันนี้สายไฟ AC สำหรับไปเลี้ยงเข้ากับ switching power supply นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คีย์บอร์ดนะครับ ต่อไปที่ input ที่เป็นจุด สีม่วงนะครับ ตัวนี้ VGA นะครับ เป็น on board นะครับ VGA ตัวนี้ ต่อไปที่มอนิเตอร์แสดงผลก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราต่อ10คีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว ก็เราก็ทำการป้อนไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟของมอนิเตอร์จอ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงของ switching power supply นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้ว เราก็สังเกต ไฟเลี้ยงบน Mainboard จะเข้าไปนะครับหลอด LED สีเขียวจะสว่างขึ้นนะครับ ถ้าไม่สว่างตรงนี้ แสดงว่าไฟเข้า Mainboard ATX power ตรงนี้ไม่แน่นนะครับ หลุดหลวมเราต้องขยับให้แน่น เสียบให้แน่นนะครับ ตัว connector อาจจะไม่สนิทนะครับ แล้วก็ EPU ตรงนี้ก็หลุดหลวมนะครับ ให้เราขยับให้แน่นทั้ง 2 จุดนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เราก็ on นะครับ มาที่สัญลักษณ์ขีดนะครับ ตอนนี้ on แล้ว ถ้า off ก็พบว่า LED ดับ นะครับ ให้เรา on แต่ยังไม่ติดนะครับ พัดลมยังไม่หมุน CPU พัดลมก็ยังไม่หมุน สังเกต LED สว่างนะครับ แสดงว่า power on แล้วนะครับ ไฟมาจาก switching power supply ก็มาเลี้ยง mainboard เรียบร้อยแล้ว ให้เรา เปิด power on ที่หน้าเคสนะครับ สังเกต power LED สว่างแล้วนะครับ ก็คือ Power LED ปุ่มนี้นะครับ บวกลบต่อถูกต้องนะครับ บวกฝั่งซ้ายลบฝั่งขวา ทำให้ LED ที่ power สว่างขึ้นเป็นไฟสีฟ้านะครับ ถ้าเราต่อฮาร์ดดิสก์เข้าไปใน เคสเรียบร้อยแล้ว ไฟเวลาเมื่อ Windows ทำงานเข้าสู่ฮาร์ดดิสก์การทำงานของฮาร์ดดิสก์ก็จะมีไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อนะครับ ตอนนี้พัดลม CPU ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็พัดลม ที่ดูดอากาศออกก็ทำงาน หน้าจอแสดงผลมอนิเตอร์ Enter เข้าไปนะครับ ก็โชว์ BIOS เรียบร้อยแล้วนะครับทำงานการทำงาน ของ CPU พัด temp อุณหภูมิต่างๆนะครับ 33 องศาเซลเซียสนะครับทำงานปกตินะครับ ก็พบว่าทำงานปกติแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคลิป ที่แสดงการติดตั้ง Mainboard Switching Power Supply นะครับ CPU fan แล้วก็ RAM นะครับ ต่อเข้ากับมอนิเตอร์แสดงผล Input ก็คือคีย์บอร์ด สามารถใช้งานได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา รบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ